ท่านนายกครับเครื่องบินรบของทหารเมียนมาเนี่ยลุกล้ำเข้ามาในเขตไทยได้ยังไงฮะ
ตีวงเลี้ยวมาตีวงเลี้ยวมาตีวงเลี้ยวมา
อุ้ยตีวงเลี้ยวเข้าเขตไทยเนี่ยนะ
เข้ามาในเขตไทยนิดหน่อย
นี่คือเขายอมรับหรือยังไงฮะ
เขา ยอมรับแล้วว่าเขา อะไร
เขาอะไรครับ
เขาขอโทษมาแล้วนะเขาไม่ได้ตั้งใจเจตนาหรอก
ก็คือยืนยันว่าคุยกันเรียบร้อยแล้ว
วันนี้ทางผู้ที่ทูตทหารก็ได้คุยทางโน้นแล้วเขาก็ขอโทษมาอะไรมา
และของเราได้มีการจัดการยังไงบ้างครับ
แล้วก็เครื่องบินเราขึ้นไป นะเพื่อวอร์นิ่งเขาแล้ว
แต่ประชาชนเขาบอกว่ากว่าจะดำเนินการในช้ามากเลยนะฮะ
มันก็เป็นมาตรฐานถ้าทำแบบนี้แหละ
คือตอนนี้ประชาชนเขามองว่ามันเป็นเรื่องใหญ่นะครับ
นี่แหละคือสิ่งที่มันเป็น เขาเรียกอะไรล่ะ
ยังไงครับ
มันเป็นเรื่องที่มันมองดูเหมือนเป็นเรื่องใหญ่
ก็มันเป็นเรื่องใหญ่ไงฮะ
แต่มันขึ้นอยู่ว่าเราจะทำให้เรื่องใหญ่มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอีกไหมไง
ตอนนี้ประชาชนที่อยู่แถวนั้นเนี่ยเขากลัวมากเรามีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่ใช่ไหม
เราก็มีความสัมพันธ์ที่ดี ต่อกัน อยู่แล้วเพราะฉะนั้นมีอะไรก็พูดคุยหารือกัน
แล้วสิ่งสำคัญของเรื่องนี้คืออะไรครับ
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ เราก็จะมีสมรรถนะที่พอเพียงที่จะ อะไรป้องกัน อธิปไตยเราไว้ได้นะ
เอ้าสรุปว่าเรื่องใหญ่ไหมฮะ
ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตไม่ใช่เรื่องใหญ่โตไม่ใช่เรื่องใหญ่โต